อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
อยู่
หอชมเมืองสมุทรปราการ
อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ
เอออยู่หอชมเมืองสมุทรปราการเรามา
มา
ดูพลุกันใกล้แล้วใกล้เวลาดูพลุแล้ว
มาซะเต็มยศเลยแต่ต้องบอกว่าทุกปีไม่เคยมา
<laughs>
ป๊าอยากนั่ง
ดูอะไรลูก ดูเขาเล่นอะไร
เล่นหนังยาง
อ่า
เล่นหนังยางดีใส่ป๊าป๊าแอะ
โอ้ยสวยมาก สวย